คลิปนี้นะครับก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวันที่ 8 ในเซิร์ฟ 71 นะครับ วันนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ ผมเพิ่งเก็บเหรียญไป 2 ครั้งนะครับ ก็มาเริ่มกันนะ <laughs> เริ่มทำกับผมนะครับ เข้าสู่ระบบที่ 8 นะ ผมก็จะได้เรนโงคุตัวนี้มาแล้วนะครับ มันจะมีเวลาอีก 2 วันเนาะที่จะทำให้เขาเรียกทำเคสให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลงปกติครับ ก็มาเก็บเพชรเก็บอะไรนะ โอ้ มีคนเติมชิโนบุไปแล้วนะฮะ นี่นะ ข้างขึ้นที่ 7 นะ เติมชิโนบุสุดแกร่งไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าประมาณสัก 600,000 นะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมเป็นอะไรอ่ะ นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆกันนะ ปั่นก่อนนะ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันนี้ พรุ่งนี้ผมก็จะได้อาคาสะแล้วนะครับ หมุน หมุน โอ้ ได้ทันจิโร่ไฟนะ เมื่อวานบอกว่าจะเอาออกนะวันนี้นะครับ เปิดให้ผมเฉยเลย ได้เฉยเลยนะครับ ได้บอกจะออกเท่านั้นนะ อันนี้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมลงตั้งแต่เมื่อวานนะ โอเค เดี๋ยวลงใหม่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเอาโทโมยะลง อีกประมาณ 35,000 นะครับ จะทำได้ไหมวันนี้ อันนี้ผมก็ลงประจำวันอะไรไปก่อนนะครับ นี่ได้เพชรมานะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ เนี่ยเทคนิคการเอาเพชรนะครับ กด refresh ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เพชร เอาแบบเพชรเยอะๆหน่อยนะ เนี่ยครับ ประมาณ50ก็โอเคนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบรีไปก็ได้เพชรนะครับ นี่ครับ สัก50ก็กำลังดีเนาะ แล้วก็ฝึกอบรมใช่ไหม อ้าว กวาดมันหายอ่ะ ต้องมาเสียเวลาในการเล่นด่านนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันบั๊กแน่ๆเลยครับ ก็คือต้องมาเสียเวลามานั่งตีนะครับ ก่อนที่แบบรอมันตีเนี่ยผมก็อยากจะบอกนะ ตอนนี้ผมทำ tier list มานะครับ เป็น tier list ที่แบบ7วันนะครับ เหมือนกับ7วันแรกนะครับ เป็นตัวไหนที่โหดนะ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะครับ อันนี้ผมติดค้าง มาสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี tier list ที่แบบรวมนะครับ รวมจนถึงปัจจุบันถึงชิโนบุนะครับ มาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็ติดตามช่อง Super Lucky นะครับ ตอนนี้มีโลโก้นะเพื่อนๆ ก็คือผมเพิ่งทำวันนี้เองนะ โลโก้อันนี้นะครับ ก็ดูแบบ น่ารักนะ น่ารักไหม ผมคิดว่าน่ารักดีนะ โลโก้ผมนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกมูจิโร่เนี่ยครับ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ แต่จริงๆนะผม ในตอนแรกๆผมมองว่าเหมือนกับ ทีมไฟนะครับ ผมว่าเล่นได้ดีนะ เคียวจูโร่แนวหน้า เคียวจูโร่กัปตัน แล้วก็มี ในส่วนของ มิซึรินะครับ แล้วก็ ทันจิโร่ไฟนะ แล้วก็มีตัวอื่นนะ มี ในส่วนของเนซึโกะไฟทั้ง2ตัวนะ ผมก็มองว่า มันเผาได้ดีนะ ในช่วงแรกๆนะ แต่เน้นย้ำนะ มันแค่ช่วงแรกๆนะครับ ก็คือจะดีแค่ช่วงแรกนะ แต่ว่าหลังๆมัน เหมือนกับว่ามันเผาเบาอะครับ ถ้าหากว่า เหมือนกับ นานไปอะมันก็จะมีของใส่เยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาเมจการเผาอะมันก็จะลดลงนะครับ ทำให้เห็นแบบว่า ดูแบบไม่น่าปั่นเท่าไหร่นะครับ จะสู้สายเมตาลมไม่ได้นะครับ เมตาลมมีอะไรครับ ก็มี ในส่วนของมูจิโร่นะครับ แล้วก็เทนเงินนะครับ แล้วก็เซนิสึหลับก็นั่นนะครับ ก็โหดนะครับ ทามาโยะนะ แล้วก็มีทามาโยะนะ ผมชอบเรียกว่าโทโมยะ โทโมยะนะ แต่มันชื่อโทโมโยะเนาะ โทโมโยะใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมไปติดจากอะไรมาเนี่ย โทโมยะเนี่ยนะ ชื่อโทโมโยะเนาะ สาวสวยประจำเรื่องครับ โทโมโยะนะ <laughs> ดันจำชื่อผิดซะได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมขาดแบบ ไปเยอะนะสำหรับตัว ที่ผมบอกว่าดับ S นะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ดีนะครับ ตอนนี้ผมขาดไปเยอะมาก ผมมีแค่2ตัวนะ ทามาโยะกับ ในส่วนของอุจิโร่นะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีนะครับ นี่ครับ การจัดทีมนะครับ ก็คืออย่างที่บอก ก็คือมีลมนะครับ ลม6ตัว หรือว่ามีคละปีศาจมาใส่ก็ได้นะครับ ก็จะได้SP นะครับ ก็คือ 25 กับโจมตี 25 นะครับ ผมว่า 5% ก็มีผลนะ 5% นี้อาจจะทำให้แบบ เกือบตาย จริงๆ ถ้าหากตาย ถ้า 20% ตายเนี่ย 25% ก็อาจจะเหลือนิดนึงนะครับ ทำให้สวนกลับได้นะครับ อย่างเช่นถ้าโจมตีไปนะครับ อีก 5% อีกนิดนึงอ่ะ ศัตรูจะตายนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ การที่อีก 5% นี้ก็มีผลเยอะนะ นี่ครับ จะเห็นว่าการรักษาของชิโนบุแน่นอนครับว่าลดลงมากเลยนะ เนี่ยดูตัวชิโนบุสิครับ เนี่ยร้อยหลักร้อยเท่านั้นเองครับ จากที่จะหลักหมื่นนะ คือเกมทำตัวลมมาได้ โหดมากๆเลยนะ แล้วคอมโบดูครับ อย่างเซนิสึเนี่ย แน่นอนว่าตีแรงมากๆเลยนะครับ เนี่ยตัว SR ที่ผมบอกว่ามันมีบางตัวที่เก่งนะ เซนิสึตัวนี้เก่งอยู่นะครับ ในระดับ SR ตีแรงนะ แล้วอีกทั้งเนี่ยมันมีเลือดออกด้วยนะครับ อ้าว มีกวาดล้างมาแล้ว เมื่อกี้ไม่มีฮะ ผมก็งงจริง ก็เราทำปราสาทอินฟินิตี้ การฝึกอบรม การสังหารปีศาจเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่สามารถสู้ในด่านนี้ได้เลยนะครับ มันเก่งมากๆ ผมคงไม่ต้องไปเอา ต้องเอาตัวมาอัพเพิ่มนะ ก็คือตัวซ้ำนะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมมันไม่มีตัวซ้ำเลยอะนะครับ นี่ผมสู้ได้ไหมเนี่ย เอาไม่สู้ไม่ได้อีกแล้ว มาดูกันครับว่าเซนิสึของผมมัน อัพได้ถึงเท่าไหร่นะ โอ้ อัพได้ก็เยอะอยู่นะ จริงๆก็อัพดาวได้อีก โอ้ ไม่อัพแต่ต้องกินตัวอื่นไม่เอาครับ อัพเกรดความแรงสักหน่อยนะ อ้าวไม่ได้มีอีกนะฮะ โอเค ตอนนี้พลังเซนิสึผมเท่านี้แล้วนะครับ แล้วผมจะดูในส่วนของพลังของผมมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็อีก 28 นะ 28K เนาะ เนี่ยผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เน้นทำ quest นะครับ โอเค quest ผม 100 แล้วนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อ้อ อย่าลืมตีกิลด้วยนะ ไปเช็คอินกิลด้วยครับ แล้วก็ไปตีกิลหน่อยนะ นะครับ ถ้าช่วยเพื่อนตีกิลไว้เรื่อยนี่ก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ เราก็จะได้แต้มมาอัพนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับ ภารกิจนะ เราก็รับมานะครับ อัพมาให้หมดนะครับ เราได้ 700 แล้วใช่ไหม เราก็อัพเลยนะ อัพในส่วนของพลังโจมตีก็ได้ ถ้าอยากให้โจมตีแรงๆนะครับ อันนี้มันจะมีสายทั้ง 5 สายนะครับ ทีมผมเนี่ย จริงๆอนาคตผมทำเผื่ออนาคตไว้นะครับ ว่าจะมีตัวในส่วนของนักล่านะ ตอนนี้มีในส่วนของเอ็นเซนิสึหลับ แล้วก็มูจิโร่นะครับ ที่เป็นนักล่านะ ผมก็ เหมือนกับทำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก็จะมีอาคาสะนะ อาคาสะก็คือนักล่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดาบิก็นักล่าเหมือนกันนะครับ ก็คือจะได้ประโยชน์ในการ เพิ่มเติมจากในส่วนของ skill ของกิลนะครับ และที่ขาดไม่ได้คืออย่าลืมอันนี้นะ ตี เสาหลักนะครับ ตีทุกวันนะครับ ตีทุกวัน ตีครบ5ตัวแล้ว ก็ตีอีกนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เอาของรางวัลมานะ นี่ครับได้ หลักคำนี้นะอันนี้ผมยังไม่ตีเนาะ อะไรผมยังไม่ตีอะไรบ้างนะครับ อ๋อตีหมดแล้วนะ แนวหน้ายังไม่มีใช่ไหมแนวหน้าผมไม่มีตัวแล้วมั้ง อย่าลืมตีเสาหลัก นะครับเพราะว่า มันอาจจะได้ของเล็กน้อยนะแต่ผมเคยได้ 10,000 เพชรนะครับจากการตีเสาหลักเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะได้ ในส่วนของ 10,000 เพชรนะครับ มันมีโอกาสนะมีโอกาสนะ อีก8เลเวลนะผมถึงจะเหมือนกับ skip อันนี้ได้นะ แต่บอสตัวนี้มันไม่มึนเนาะมัน ไม่มึนไม่ติดสถานะอะไรเลยอ่ะ โอเคผ่านไปแล้วนะแล้วผมก็มีนัดในส่วนของ ปาร์ตี้ทันจิโร่เนาะผมก็ยังไม่รับเนาะรับไปก่อนนะครับ ผมก็เล่นนี่เหมือนเดิมนะก็อย่าลืมเล่นตัวนี้นะครับ มันมี5รอบต่อวันนะครับอันนี้ ต้องบอกเลยนะผมก็ เล่นมา สักระยะหนึ่งนะ ก็รู้แล้วนะว่า ไอหมาพวกนี้มันเดินไปทางไหนนะแต่ว่า มันมารัวเกินไปครับมันมารัวแบบรัวมากๆนะจนแบบ สู้ไม่ได้